ครับ
คุณเสรีพิศุทธ์เกิดอะไรขึ้นครับทำไมช่วงหลังโอ้โหจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ขอถามอาจารย์วันวิชิตก่อนในฐานะคนนอก
ก็ ผมถ้าสมมติว่าคุณเสรีพิศุทธ์หรือทุกคนนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆที่เคยเลือกพรรคเสรีรวมไทย นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกลัวคุณเสรีจะไม่ได้มาเป็นอะไรเป็น
ครับ
หัวหมูทะลวงฟันให้กับพรรคในขั้วเสรีนิยมอันนี้พูดตรงๆครับคุณเสรีพิศุทธ์มาได้เนี่ย
อา
จะด้วยความเคารพครับเป็นคะแนนแบ่งหรือคะแนนเจียดจากฝ่ายขั้วเสรีนิยมพรรคอนุรักษ์นิยมไม่มีวันจะยกคะแนนให้ท่านอย่างแน่นอนไม่มีความรู้สึกเสียดายใดๆด้วย
ครับ อืม
นะครับ
อืมอืม
แต่ในทางตรงข้ามถ้าสมมติว่า
อืม
voter ที่เคยเลือกคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยแล้วได้ไปดูละครซีรีส์เกาหลีเรื่อง Reborn Rich เนี่ย
ครับ
คือมาจากอนาคตแล้วกลับไปแก้ไขอดีตได้เนี่ยเชื่อไหมวันที่14เนี่ย
อืม
เขาจะไม่กลับไปกาให้พรรคเสรีรวมไทยผมมั่นใจ
ครับ
นะครับดังนั้นสิ่งที่ท่านพูดอะไรต่างๆเนี่ย
เออๆ
ถ้าท่านนิ่งได้เสียจะดีกว่า
อืม ครับ
นะครับ ผมคิดว่าความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยถ้ายังน้อยเกียรติประวัติยังเป็นวีรบุรุษนาแกที่ยังเดินไปไหนคนยังยกมือไหว้ได้ด้วยความรู้สึกว่าท่านทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองมาก่อนเนี่ย
โอเค ครับ อืม
เก็บความรู้สึกแบบนี้ไว้ดีที่สุดครับไม่อยากให้ท่านมาพูดอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วด้วยความเคารพครับเดี๋ยวอาจารย์สมชัยจะไม่ได้พูด
อา ครับ อะ
ครับผม
อาจารย์สมชัย
<laughs>
2นาทีเชิญครับเกิดอะไรขึ้นกับอดีตหัวหน้าพรรคของอาจารย์ครับ
ที่ผมคิดว่าท่านตีความหมายของคำว่าประชาธิปไตยผิดไป นะครับท่านตีความเพียงแค่ว่าการที่พรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลด้วยวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นวิธีการที่เป็นประชาธิปไตยแล้วนี่คือการตีความที่ผิดไปนะครับ
ครับ อืม
ท่านไม่ได้คิดหรอกครับว่าถ้าในกรณีซึ่งพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคที่เป็นฝ่ายรัฐบาลในขั้วอำนาจเดิมเนี่ยแล้วมันเป็นการที่ไปส่งเสริมอำนาจของสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีอันนั้นเนี่ยมันเป็นการไม่ส่งเสริมประชาธิปไตยพอท่านตีความหมายผิดท่านก็จะไปในเส้นทางนั้นแหละนะฮะ
ครับ อืม
ใครมาขวางทางไอ้พวกนี้เป็นปัญหาไอ้พวกนี้ก็ต้องโดนว่ากล่าวต่างๆมากมายหรือแม้กระทั่งไปตีความว่าการให้พรรคก้าวไกลช่วยกันยกมือให้กับพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยเป็นความชอบธรรมเป็นบุญคุณนะครับคราวที่แล้ว
อืม อา อา เออ บุญคุณน่ะ เออ เออ
เขาเลือกคุณคุณทำไมไม่มีน้ำใจที่จะเลือกคืนบ้างหรือมันคนละเรื่องกันมันคนละบริบทกันอย่างชัดเจนครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยโหวตให้พรรคก้าวไกลนั้นเพราะท่านอยู่ใน8พรรคร่วมรัฐบาลนะ
เออ ครับ อืม อืม
ไม่เลือกกับหมาแล้วพูดตามตรงถูกไหมฮะอยู่ใน
ครับ
หมานี่เป็นคำไม่สุภาพไม่เลือกกับสุนัขแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องซึ่งท่านอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยบริบทมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อา ครับ อืม
เพื่อไทยไปบอกว่าไม่เอาก้าวไกลถีบก้าวไกลออกไปจาก
ครับ
ในการจับมือกันฉีก MOU ทิ้งแล้วไอ้การคงอยู่เป็น8พรรคที่จะร่วมกันส่งเสริมมันไม่เกิดขึ้น ผมเชื่อครับว่าสมมุตินะครับว่าถ้ายังจับมือกันต่อไปเนี่ย
อืม อืม
ก้าวไกลให้ 100% ครับไม่ขาดแม้แต่คะแนนเสียงเดียวแต่เมื่อ
อืม
อืม
บอกว่าฉีก MOU ทิ้งนะครับถีบออกไปนอกจากวงแล้วนะครับและจะยังมาบอกว่าจะต้องช่วยเลือกเนี่ยมันคนละเรื่องนะฮะและการช่วยเลือกดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นการปิดสวิตช์สวกลับกลายเป็นส่งเสริมกฤษฎาอภินิหารของสวให้มากขึ้นถูกไหมเพราะว่าเท่ากับว่าไอ้เกมต่างๆของสวเนี่ยมันเข้าทางเขาหมดนะครับแล้วก็ได้การที่จะให้ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นแยกออกจากกันเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่าท่านตีความผิดไปครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม ครับครับโอเคครับเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงชวนทั้งสองท่านมาพูดคุยกันเพิ่มเติมแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมชัยแล้วก็อาจารย์วันวิชิตมากนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ลืม ครับโอ้โห
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลืมไปนิดนึงครับนิดนึงคือ
อะไรฮะอาจารย์
เริ่มต้นด้วยเพลงโกหกหน้าตายของเทพอุเทนพรหมินทร์ใช่ไหม
อาจารย์มีสักเพลง
ผมอยากให้ ผมอยากให้สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้มันคือเพลงวิชามารของคุณเทพอุเทนพรหมินทร์เนี่ย นะครับ
โอ้ยผมไม่ทันอาจารย์ขอสักท่อนร้องยังไงฮะ
นะ อะไรนะคงเป็นวิชามารพลาดพลานหัวใจหลายคนฝากให้ท่านป้าเสรีพิศุทธ์ครับ
<laughs>
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับทั้งสองท่านขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ